สวัสดีครับ Thaiload.com วันนี้จะมานำเสนออีกเทคนิคหนึ่งซึ่ง แน่นอนครับเหมือนเดิมครับ Samsung Galaxy S3 คือมันมีฟังก์ชันหนึ่งก็เรียกว่า Social Tag ก็คือในลักษณะของการที่เราดูรูปเพื่อนอยู่ นะครับ สมมุตินะครับบังเอิญสมมุติว่าผมมีรูปเพื่อนผมอยู่ นะผมดูรูปใน Gallery สมมติรูปนี้สมมุตินะครับ อันนี้ผมไม่รู้จักนะ โอเค ผมอยากจะ ดูรูปนี้แล้วโทรหาเพื่อนทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมมาที่เมนูก่อนนะครับ แล้วก็ให้ไปเปิด Face Tag ก่อน ทำให้มันเป็น on นะครับ นะฮะ เสร็จแล้วเราก็กดที่ตัวชื่อเนี่ยแล้วก็ add name แล้วเราเลือกไปยัง contact ของเพื่อนเรานะครับ สมมุติเดี๋ยวผมจะลองเลือก contact เพื่อนผมเปิดเป็นเครื่องนี้แล้วกัน เราจะได้พิสูจน์ได้นะว่าโทรศัพท์ได้ นะครับ โอเค เสร็จแล้ว เมื่อเรา add เสร็จแล้วสมมุติว่าผมให้โทรหาเพื่อนนะเครื่องนี้ วันหลังผมก็ปิดเครื่องไป ผมลองเข้าที่ Gallery ถูกไหมครับ แล้วไปที่ Camera พอผมเห็นอันนี้ปุ๊บ ผมกดโทรจากนี่ได้เลยครับ ปึ๊บ นะครับ ผมสามารถที่จะโทรได้ โดยกดปุ่มโทรหาแค่นี้เองครับ พอโทรมาปุ๊บนะฮะดูจากรูปแล้วกดโทรได้แป๊บเดียวเดี๋ยวเครื่องนี้จะดัง เห็นไหมก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งง่ายๆ ที่ใช้ในการเซตดูรูปเสร็จแล้วก็กดปุ่มที่รูปได้เลย ก็ทำให้สามารถนอกจากการ โทรศัพท์หาเขาได้แล้วเนี่ยยังสามารถที่จะ ส่งเมลได้ด้วยนะครับ ส่งเมลหรือส่ง SMS ส่งข้อความส่งอะไรหาเขาได้หมดเลยนะครับถ้าในกรณีที่ contact ของเราเนี่ยมีอีเมลมีอะไรของเขาอยู่ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งซึ่งผมคิดว่าคนใช้ S3 น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ ขอบคุณครับ